จะปิดเสียงสวัสดีครับช่างบอสลำลูกกานะครับวันนี้มาซ่อมรั่วตู้เย็นนะ ตัวนี้รั่วนะครับเห็นชัดเจนเลยเดี๋ยวเราจะมาให้ดูก่อนนะ จุดที่รั่วคือตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับมันจะเป็นฟองขึ้นมาเลย นะครับจุดนี้นะที่รั่วมันไม่โฟกัสนะ อ่ะโอเคจุดนี้นะครับ มันรั่ว อ่ะเดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยนอะไรนะครับซ่อมรั่วให้ลูกค้าได้เลย อ่ะดูกันชัดๆนะครับก็จะเจอรอย ของ ฟองนะครับที่มันผุดขึ้นมาตรงรอยต่อตรงนี้นะครับ เท่าที่เราเช็คตอนนี้ก็คือมีจุดเดียวนะครับที่มันรั่ว เมื่อเราเชื่อมนะครับเชื่อมเสร็จแล้วก็ต้องทำการแวคคัมครับ ตอนนี้ช่างบอสก็ทำการแวคคัมนะครับใช้เครื่องวัดใช้เกจนะครับแล้วก็ ต่อเข้ากับน้ำยานะครับหนึ่งสามสี่ ค่าแวคคัมนะครับได้ค่าที่ หนึ่งพัน นะครับตอนนี้ เราก็ต้องมาเตรียมนะครับเตรียมข้อมูลสำหรับการเติมน้ำยา ว่าตัวนี้นะครับใช้น้ำยาเท่าไหร่ ตู้เย็นนะครับก็จะดูที่ข้างตู้นะ ตัวนี้ใช้น้ำยาที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบกรัมนะครับเป็นหนึ่งสามสี่ เดี๋ยวเราจะรอให้เครื่องแวคคัมนะครับ ค่าลงอีกนิดนึง ก็จะเติมน้ำยาเข้าไป ตอนนี้ค่าไมครอนลงมาที่หกร้อยหกสิบนะครับ เราก็พร้อมที่จะเติมน้ำยาแอร์หนึ่งร้อยเจ็ดสิบกรัมนะครับ ยี่สิบเอ็ดเดือนเจ็ดปีหกหกซ่อมรั่ว หนึ่งพันแปดร้อย บาท ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก สี่ ช่างบอสลำลูกกา เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับงานซ่อมรั่วตู้เย็นนะครับ วันนี้มาในยี่ห้อมิตซูบิชิครับซ่อมรั่วถึงบ้านนะครับในราคา หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับติดต่อช่างบอสได้ครับ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก สี่ นะครับโทรได้ไลน์ได้ เจอตอนต่อไปคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ